กรณีที่ตอนนี้ใช่ไหมมีถามถามกันมาว่าต้องผ่านสตรีมใช่ไหมคลิป Reels ถึงจะผ่าน นะ มันไม่ใช่เสมอไป มันไม่ใช่เสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะต้องผ่านสตรีมก่อนนะ ต้องได้ หกหมื่น นาทีก่อน คุณถึงจะได้คลิป Reels ไม่จริง อันนี้คือลูกศิษย์ครูป้อมทุกๆคนที่ผ่าน Reels นะคะ ในเดือนนี้ หลายๆคนคือยังไม่ได้ผ่านสตรีมเลย คลิป Reels ผ่านแล้ว แค่นั้นเอง แต่กรณีนี้น่าจะผิดเพี้ยนกันไปในเรื่องของการสื่อสารมากกว่า เพราะว่าอย่างตัวครูป้อมเองจะบอกไว้เลยว่า ถึงเราจะอยากได้รายได้จากโฆษณาในคลิป Reels เราก็ต้องลงโฆษณา เอ่อ ลงวิดีโอด้านอื่นนะคะ ลงวิดีโอด้านอื่นอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ วิดีโอสามนาทีขึ้นไปอย่างเงี้ย ทำไมถึงพูดคำว่าสามนาทีขึ้นไป มันมีนัยยะมากกว่านั้นด้วย ไอ้เรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ลงวิดีโอฝั่งคุณคิดอะไรอยู่หนึ่งแหละ ลง ลงสตอรี่บ้างไหม อัปเดตบ้างไหม แชร์ไปที่สตอรี่ตัวเองบ้าง เวลาตัวเองลงวิดีโอลง Reels หรือว่า เอ่อ ทำไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะ ลงโพสต์บ้างนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ให้เราลงโพสต์นะ คือทุกคนที่ผ่านเขาทำครบถ้วน เขาไม่มีคำมายืนยันว่าเธอต้องผ่านสตรีมนะ แล้วเธอถึงจะได้ Reels ทุกคนน่ะ เขาทำ เขาทำไปหมดเลย ซึ่งครูป้อมอ่ะ คือคิดหลักสูตรคำว่าห้าเซียนขึ้นไปตรงที่ว่าเราไลฟ์สด เราลงคลิปสั้น เราลงวิดีโอ เราลงโพสต์ แล้วเราลงสตอรี่ ไอ้สูตรห้าเซียนน่ะ ที่ครูป้อมคิด คิดค้นกันในกลุ่มปิด แล้วก็บอกให้ทุกคนต้องทำนะคะ แล้วพอเขาทำไป มันผ่าน ก็แค่ทำ แต่ไม่ใช่ว่าต้องผ่านตรงนี้นะถึงจะผ่านตรงนี้ ไม่ คือมันต้องวิ่งคู่กัน มันไม่ใช่ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้าใจไหมคะ ในกลุ่มปิดคือทำแบบนั้น คนที่ทำคือผ่านทุกคน แต่คนที่ทำทุกอย่างแต่ตอนนี้ยังไม่ผ่าน คุณก็แค่รอคิว รอคิวนิดนึง แล้วก็ไปคัดกรองหลังบ้านตัวเองดีๆ ว่ามีอะไรผิดหรือเปล่า ถ้าทำผิดแล้วทำผิดอีกเนี่ย มันก็ไม่ผ่านสักที นะคะ ไม่ใช่ประเด็นที่จะ จะต้องมาตกอกตกใจกันว่าต้องผ่านสตรีมนะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้มีประกาศอะไรออกมา ถ้ามีประกาศแล้วทุกคนเอา paper ของ Facebook มาแปะปึ้งเลยว่าตอนนี้ประกาศใหม่มาแล้วนะ อันนั้นค่อยเชื่อ แต่ถ้ายังไม่มีประกาศยังไม่ต้องเชื่อ เราก็แค่ทำให้มันครบถ้วนตามที่แพลตฟอร์มเขาออกแบบแพลตฟอร์มเขามาว่าเขามีอะไรให้ให้เราทำบ้าง เราก็ทำนะคะ การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงกฎก็ได้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของเขา เราควรที่จะตั้งต้นตัวเองแบบเครียดไว้รอไหม สิ่งที่เราต้องทำเราก็แค่กลับมามองในมุมของตัวเองว่า เอ้ย เราลงวิดีโอหรือยัง เราคิดคอนเทนต์ต่อเนื่องหรือไม่ เราสนใจผู้ตามเราไหมว่าเขาต้องการอะไร เราจะมานั่งแต่ทำเรื่องของตัวเอง แล้วก็ไม่สนใจผู้ดูว่าเขาสนใจเราเรื่องนี้นะ อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะว่าสิ่งที่เราต้องเครียดมันคือกลับมาดูที่ผลงานตัวเอง ไม่ใช่ไปเครียดว่ารอเขาเปลี่ยนกฎหรือใครทำคอนเทนต์ออกมาเร่งเร้าให้เราแบบร้อนรนน่ะ มันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นแล้วอ่ะ ถ้ายังไม่มีประกาศออกมาแปะเลย ยังไม่ต้องเชื่ออะไร ก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองต่อเนื่องนะคะ